และนี่ก็คือส้มกบค่ะ น่ารักเนอะ คือน้องเป็นแบบหัวใจ3ดวงอะค่ะ ท่านอาจารย์ที่สอนท่านก็ให้จำแบบนี้ค่ะ หัวใจ3ดวง น้องกบมีหัวใจ3ดวง แล้วก็ชื่อส้มกบ เป็นไม้ต้นเล็กๆเลยค่ะ เกิดขึ้นตามกระถางต้นไม้ ในตามตำรานะคะ จะกล่าวไว้ว่าส้มกบเป็นไม้ล้มลุกเนื้ออ่อน ในส่วนของใบเป็นรสเย็นค่ะ สรรพคุณ ดับพิษ แล้วก็สามารถนำมาโขลกกับสุรานะคะ แล้วใช้กากของเขาปิดแก้ปวดฝีได้ค่ะ แก้บวมได้ด้วย แล้วก็ชุบสำลีอมข้างแก้ม แก้ฝีในคอ แก้ต่อมทอนซิลอักเสบ แก้ไข้คอตัน แล้วก็ถอนพิษต่างๆค่ะ พามาดูอีกต้นค่ะ ภาพล่างนะคะ คือผักแว่น ผักแว่นเห็นไหมคะว่ามันคล้ายกับส้มกบค่ะ แต่ว่าจะต่างตรงที่ว่าผักแว่นหรือผักลิ้นปี่นะคะ จะเป็นลำต้นเล็ก มีใบประกอบ4ใบ ที่ชอบขึ้นตามที่ชื้นแฉะ หรือน้ำตื้นๆ ตามตำรากล่าวไว้ว่าใช้ทั้งต้นค่ะ มีรสจืด แก้เสมหะ แก้ดีเดือด และเจริญอาหารด้วยค่ะ พามาดูหญ้าลิ้นงูค่ะ หญ้าลิ้นงูนะคะ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าหญ้าลิ้นงูเห่า หญ้าลิ้นงูเป็นพืชที่ทอดเลื้อย แผ่ไปตามพื้นดิน ลักษณะคือมีดอกสีขาวและลูก ใบ คล้ายกันกับผักขวงค่ะ ท่านอาจารย์เล่าให้ฟังว่าหมอพื้นบ้านสมัยก่อน จะนำไปต้มดื่มแก้ร้อนในกระหายน้ำได้ดีค่ะ และนี่ก็คือผักขวงนะคะ ผักขวงก็เป็นพืชที่ทอดเลื้อยแผ่ไปตามพื้นดินเหมือนกันค่ะ ใช้ทั้งต้น รสขม บำรุงน้ำดีได้ ระงับความร้อน ตำให้ละเอียด สุมศีรษะเด็ก แก้หวัดคัดจมูกได้ด้วยค่ะ การนำสมุนไพรมาใช้นิยมใช้เป็นตำรับนะคะ ควรศึกษาข้อมูลและผลข้างเคียง ปรึกษาแพทย์ เภสัชกรแผนไทย ก่อนใช้ยา ยกเว้นสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐาน ที่อนุญาตให้นำมาใช้ได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า จะพาไปชมสมุนไพรอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ